ตอนนี้กำลังจะเกิดขึ้น นะครับอาคารหลังใหม่ SAT1 นะครับ เดี๋ยว จะพาชมว่ามีอะไรบ้างครับ จะมีเวลาทุ่มเทได้ครับ คาเฟ่ SAT1 นะครับ จะพาไปชมไปเดินดู ดูไปนะครับ เดินชม นะครับ มาถึงน้องช้างแล้วครับ เดินดู นะครับ มีช้างครับ นะครับ ช้าง นะครับ เดินดูรอบๆนะครับว่ามีอะไรมั่งครับ ไปเดินดูก่อนครับ ไปเดินดูก่อน ช้างน้องช้างนะครับ เดินดูไปเรื่อยๆนะครับ พาชมอาคารหลังใหม่นะครับ วันมาก็มาหลังใหม่วันกลับก็กลับหลังใหม่นะครับ นั่งรถไฟใต้ดินมาครับ ขึ้นไปข้างบนนะครับดูข้างล่างก่อนครับ ครับ ไปเรื่อยๆครับมีเวลาผมถึงนะครับ ดูไปเรื่อยๆครับ มาดูน้องกินนารีนะครับ ดูดินแดนหิมพานต์นะครับ นี่ครับ มา ครับหลังใหม่ครับ นี่ครับ นะครับ
โดย ซึ่งสุดท้าย
โอเคครับ ผลไม้ ไปเรื่อยๆครับ เดินไปแล้วก็จะเดินกลับนะครับ ดูไปเรื่อยๆครับ กว้างใหญ่เหมือนกันครับ หรูหราหมาเห่าเลยครับ เป็นยังไงเนาะ
ระวัง สิ้นสุดทางเลื่อน End of the walkway. ระวัง สิ้นสุดทางเลื่อน
ไม่นะครับ กลับครับวนกลับ วนกลับครับวนกลับ
สิ้นสุดทางเลื่อน
วนกลับเลยครับ เดินชมแล้วก็ครับค่อย เกตของเราเป็น107นะครับ
ระวัง สิ้นสุดทางเลื่อน
เราเดิน เลาะไปหาฉีดน้ำหอมเล่นดีกว่าครับ ดูครับอาคารหลังเก่าอยู่นู่นนะครับสีฟ้าๆนะครับ นี่อาคารหลังใหม่ เดินมาครับ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างล่างมีอะไรบ้างครับ เดินดูไปเรื่อยเปื่อยนะครับ อ๋อมี นี่ครับ กินนารีครับ นี่ครับ ไปเรื่อยเปื่อยของเราครับเดินไปเรื่อยครับ
ทางเลื่อน End of the walkway.
นี่ครับ ออกไปแล้ว ครับ นะครับ ชมกันครับ
Runway สิ้นสุดทางเลื่อน
เราเดินไปอีกไกลครับ ของเราครับ ไปเลยครับ เราจะเจอ เกตของเราอีกไกลครับ เดินไปอีกไกลเลย ห้องรับรองครับ Laos Airlines ครับ เดินไปครับ เดินไปเรื่อยๆ เจอคู่ น้ำ ไม่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่มีเหล้าเหมือนอยู่อาคาร หลังเก่านะครับ เดินเลาะ ชมก่อนครับทั่วแล้วค่อย ใหม่นะครับ ไม่ใช่แบรนด์นะครับ Duty Free น้ำหอม ไม่มีครับ ของผู้ชาย เราไปกลับมาครับ14ไปฝั่งนี้นะครับของเรา7เราไปดูเกตแล้วก่อนนะครับ นะครับคือ information ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะครับ ชั้น3นะครับ ตรงนี้ครับสีแดงๆนะครับที่เราอยู่ นะครับ เราจะไป100นะครับ ไป เดินต่อไป เดินไปครับ เราไปหาอะไรดูกินครับ Children Farmer Kitchen ครับ เดิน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  แล้วก็เดินเดินเดิน เดินไปเรื่อยๆครับ12 นาทีแล้วครับ เดินจนเหนื่อยแล้วครับ นะ อาหารครับ โอ้ไกลน่าดูนะครับ โอ้ เดี๋ยวเราค่อยพาไปดู เราชั้นบนนะครับ เดินไปเรื่อยๆครับ ไปเดินต่อไป ครับ นี่ครับอีกตัวนะครับ ป่าหิมพานต์ แล้วคนเดินนะครับ มี11นะครับ ไกลครับ นู่นครับของเรา7
May I have your attention please waiting for passenger name Mr.
เจอ เดี๋ยวเดินดูนะครับ โอ้โหสวยดูอามาเฮาครับ ใบไม้แต่ของปลอมนะครับ ข้างล่างของแท้นะครับ ข้างบนของปลอม just เลี้ยว นะครับทดสอบดูโอ้ของแท้นะครับของแท้ ของปลอมนะ
ขออภัยนะคะขณะนี้หุ่นยนต์กำลังทำความสะอาด
ฝนตกครับตอนนี้ ลมแรงเลยครับ โอเคครับ อยู่ครับหลังเข้าแล้วเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ โอเคครับ